อ่ะตัดมาคลิปนี้ก็ <laughs> เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ของการอยู่ที่เมืองกาญนะฮะ วันนี้เราจะมาลอง ทดสอบหัวยาวก่อนนะครับ มีอยู่สามคันมีมีหกล้อ แล้วก็มีรถแมคโครนะครับตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวมาลองก่อน โอ้โห
บ่คือหรอก
ฮะ เอาลูกใหม่ดิ
สองเลยยกมาสองลูกเลยพวก
คอยเบิ่งอยู่นี่มันบอกมีไฟจากอันเลย เจ้าลูกใดไหนมาเนี่ย
โอ้ยนี่หน่วยนี่มีไฟแท้แท้แท้เลยหน่วยนี่
สู้เอาขึ้นมาไปถามกูเฮ็ดอีหยัง
นี่
ถามเจ้าเจ้าเป็นคนเตรียมไหม
สามลูกลูกนี่กูชาร์จมันมา
นี่หน่วยนี่ไฟแห้งนี่ขนาดนี้
เอาเอาลูกเล็กใส่
เจ้าออกจากกันนั้นมา
ลูกไอ้นะมันมัน
ไม่ตีกันนั่น นี่ ออกจากไม่ตีเขาเลยเลย
อืม พอดีเขาบอกจ้อไง คือเขาบอกตอนเช้าเลย <laughs> มันเลยเตรียมแบตเตอรี่ไม่พอ ต้องไปหาอยู่รถอ่ะ
เดี๋ยวมาอีกไหมเดี๋ยวมาอีก
เอาสองหน่วยก่อนนะ เพราะว่าเขาวัดเนี่ยมันบ่มีฮอตสิบสามจังอัน มีแต่สิบสอง คันไหนที่จะเอามาจากไอ้รถอะนะ
เอาได้อยู่
รถไม่ตีนะ
บัวรถเอ็น รถโดยสารโบราณนะ
สองหน่วยนี่ละ
สองหน่วยใด
ไม่ดำ
เออเอาสองหน่วยก่อน โป้ขับไปจี้ มันฟืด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 บ่ หมดแล้วนะครับนี่ โอ้โหไปเหยียบคันเร่งเลยพี่ติดอยู่นี่ มันฟรีนี่แล้วไอ้ไดมันฟรีแล้วนี่ สองลูกนะครับนี่ เอามานักรถซื่อๆ อืม อืม ชิบหายเลย
เรื่องแดงวะ ไปอีกเว้ย
ตายเลยทีนี้ มันจะครบสามลูกมั้ยนี่ มันจะครบสามคันหมดนี่ ฮะ
บ่ได้ครับ
ไม่เอาคันหกล้อก่อนนะครับ ให้มันติดแล้วก็เอาไฟมาพ่วงเนี่ยจะได้มีแรง
ไฟตัวไหน
ไม่ใช่ เอาหกล้อให้มันเอาติดเอาหกล้อมาเทียบไงครับพ่วง
อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทติด เดี๋ยวคันนี้สตาร์ทติดก่อนเดี๋ยวเอามาสตาร์ทติดคันนี้ สตาร์ทแมคโครเผื่อจะได้ดึง เพราะว่าแมคโครเนี่ยมันกระตุกไม่ได้ไงมันต้องใช้แบตเตอรี่อย่างเดียว อันอื่นมันพอกระตุกได้อยู่นั่นนะอันนั้นนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
น่าจะน่าจะทำหกล้อเอาออกมาก่อน หกล้อมาพ่วง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันมีแบตสำรองอีกตัวหนึ่งคือรถผมนี่แหละ ถอดหลายครั้งแล้ว
ปาดใส่เลยวะ
ได้ โอ้ยเขาทุ่มเทไปแล้วบ่แม่นในสอนอะ เอา ทีนี้ถ้าไม่ติดก็ งานเข้าละ เพราะว่าไฟตัวนี้ได้เดี๋ยวนี้
มาไฟคืออ่อนลงอ่อนลงเด้อ ฮะไฟมันอ่อนลงอ่อนลงเด้อไฟไหม
นี่ นี่มันหลวมนี่นี่นี่ ไฟมันฮ้อนวูดอยู่นี่
ไฟอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆเลยดิ
เออ นั่น ไม่แต่ว่าไฟบ่มีไม่แต่ว่าไฟบ่มี
เฮ็ดจังไดขวาช่องใช่ไหมไปเฮ็ดกูเฮ็ดจังได
เนี่ยก็ก็คือบ่เห็นมันแน่น
นะก็หมดแล้ว
หึ เอาเอาตอกลงเอาใส่ปะ เอา เสียบเข้า อืม เอา
ดาวรถผู้ มันเล่นกันได้หรอก
ให้มันหมุนก่อนนะใด ตายเลย โอ้โห อือหือแบตสามลูก ห้าลูก
ไปหาลุงตาปฏิ
ตายเลย
เดี๋ยวบุญไปไหน
ฮะ
นี่นี่ไฟแห้งนี่
เอาวัดเบิ่งมันบ่มีแห้งหรอมีแต่สิบสองน้อยๆ อืมมีแต่ไฟเขียวเบิดได้นี่ใส่บวกอันนั้นใส่บวก อันนั้นใส่ลบอันนั้นใส่ลบ
สี่สิบสอง
หมุนคันนึงเอาละ
อืมสิบเอ็ด ไม่ อันนี้สิบสองพอดี สิบเอ็ด ตายทิมมันซื้อ อันนี้อะไร
สิบเอ็ด
อันนั้นเด็ข้างหลัง
สิบเอ็ด
ตัวไหนมีสิบสองไหนวะฮัน
งอเลยๆนั่นโยม สิบสองวะ
สิบสอง
นู่นนี่ก็เป็นสิบสองแม่นบ่ เนี่ย ฮะ อันนี้หน่วยฮะ
สิบสอง
ตัวนี้สิบสองป่ะตัวนี้เดี๋ย
สิบสองแปด
สิบสองสามลูกเลยป่ะ
คือว่าจะเป็นแห่ล็อกกี้ก่อน
เออโยกไปโยกมามันบ่มีไฟ เอา เอาสตาร์ทไมโครป่ะ
ว่าหกล้อนั่นน่ะ มาให้มันติดแล้วเอามาพ่วงไฟไม่ดีกว่าเหรอครับ
พ่วงไฟแบบไหน ให้ไดมันชาร์จอย่างนี้เหรอ
อ่า
เอาเลยก่อน
เอาหกล้อติดหกล้อ
มามาสองคนนั่น
เอาเลย
เอาไมโครเนี่ยเอาไมโคร
ติดง่าย หกล้อมันติดง่าย เอาหกล้อมาพ่วง
มา
ให้มันติดก่อน
คุณรุ่นนั่นข้างบนข้างๆเนี่ย ซื้อไปถ่ายแล้ว
โอ้มันมีมันไม่มีน้ำมันเครื่องเลยเครื่องอันเนี้ยปะ
นี่บ่
อืม
ยังสอนยังสอนยังพายังสอน
เอาเบิ่งนะเอาผ้ามาเช็ดนะในรถนะ มันเครื่องขึ้นเหนียวเถอะวะ โอ้มีอยู่นี่
นี่บ่
เอาเช็ดบ้างเช็ดยากมัน เอาผ้าอยู่หันก็มี
โอ้ผ่ายหน่อยหน่อย มันมีอยู่
อืม
มีอยู่
อืมอืมอ่ะ
มีอยู่สตาร์ทเลย
ติดบ่รู้อันนี้ก็ได้ ไมโครยิ่ง คัก ไมโครนี่ เป็นไมโครหกสิบ นะ ไมโครนี่มันมันมันไอ ตัวตัวตัวยากเลยแหละปะ ถ้ามันเดินไม่ได้มันมันเคลื่อนย้ายลำบาก
เหลือสิบสองแล้วพ่อ เหลือสิบสอง สิบสองเบอร์สิบแล้วมา
<laughs> ถ้าคันนี้ติดเราจะเอาไปดึง ไปกระตุกคันพวกรถพวกนั้นนะครับ เพราะว่าแบตมันหมดแล้ว <laughs> แบตไม่เหลือแล้วนะฮะ พวงสามก็ไม่มี ประสิทธิภาพแล้ว เอามาปลุกกันครับ มาปลุกกัน
เห็นนะโอ้ เอาเอาตัวตาเลยเฮ้ย